สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่ผมครับ Mister K วันนี้ครับผมจะมารีวิวโรบินจังครับ หก ดาวบวกนะครับโรบินจัง หก ดาวบวกครับ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่อาเก่งกาจขึ้นครับ เพราะตัวละครของโรบินจังครับ ทั้งร่าง หก ดาวธรรมดา และก็ร่าง หก ดาวบวกครับ ประโยชน์ของโรบินจังก็คือเกราะสีทองครับ ซึ่งเกราะสีทองครับเป็นเกราะที่สามารถกัน damage ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าศัตรูจะทำ damage มายังไง ก็ตีไม่เข้านะครับ เกราะสีทองนั้น ซึ่งเกราะสีทองครับตัวละคร หก ดาวหรือ หก ดาวบวก ที่สามารถ buff เกราะสีทองได้ มีแค่โรบินจังตัวเดียวนะครับในเกมนี้ และก็ตัวละครครับที่อื่นๆครับพวก ห้า ดาว สี่ ดาวครับที่สามารถ buff เกราะสีทองได้ ก็มีไม่ถึง ยี่สิบ ตัวครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ เกราะสีทองเนี่ย ซึ่งโรบินจังครับร่างแรกของมันครับร่างที่เป็น หก ดาวธรรมดาครับ คือร่างนี้นะ นี่ครับ นี่คือร่าง หก ดาวธรรมดานะครับ ก็เป็นสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าขึ้นเป็น หก ดาวบวกก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ ซึ่ง skill ของร่าง หก ดาวและ หก ดาวบวกเนี่ยจะต่างกันนิดนึง ผมมาอ่าน skill ของร่าง หก ดาวให้รับชมกันก่อนดีกว่าเนาะ จะได้เปรียบเทียบกันครับว่า หก ดาวและ หก ดาวบวกนั้นเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แล้วมาเริ่มจาก skill กัปตันครับของร่าง หก ดาวนะ ก็คือสายกระดาษจดครับ จะเพิ่มพลังโจมตีครับ สามจุดสองห้า เท่า เพิ่ม อาร์ ซี วี หนึ่งจุดห้า เท่าครับ และก็ทำให้ลูกแก้วเนื้อเป็นลูกแก้วตรงสีของทีมนะครับ แล้วก็จะถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นกัปตันของสายกระดาษจดเพียวๆเลย ส่วน skill ไม้ตายครับก็คือจะ buff เกราะสีทอง หนึ่ง turn ครับ และถ้าหากกัปตันเป็นสายกระดาษจดครับ จะเปลี่ยนลูกแก้วตัวละครที่อยู่ติดกับโรบินจังครับ เป็นลูกแก้วเนื้อนะครับ ซึ่งร่าง หก ดาวธรรมดาครับ มันก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ skill ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มีข้อดีก็คือ buff เกราะสีทองครับ อย่างเดียวเลยครับ กับร่าง หก ดาวธรรมดา และก็ร่าง หก ดาวบวกครับ ร่าง หก ดาวบวก skill กัปตันของร่าง หก ดาวบวกก็คือ จะเพิ่มพลังโจมตีครับให้กับสายกระดาษจดครับ สามจุดเจ็ดห้า เท่าครับ ก็ถือว่าเพิ่มมากกว่าร่าง หก ดาวธรรมดาเยอะอยู่นะครับ เพราะร่าง หก ดาวธรรมดาครับ เพิ่มแค่ สามจุดสองห้า เท่า เมื่อขึ้น หก ดาวบวกครับ เพิ่มขึ้นไปถึง สามจุดเจ็ดห้า เท่านะครับ แล้วก็เพิ่มค่า อาร์ ซี วี หนึ่งจุดห้า เท่าครับ เท่าเดิมเลย แล้วก็ทำให้ลูกแก้วเนื้อเป็นลูกแก้วตรงสีของทีม แล้วก็ถึกขึ้นครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะต่างจากร่าง หก ดาวธรรมดาครับ ตรงที่ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นครับ ส่วน skill ไม้ตาย skill ไม้ตายก็คือจะ buff เกราะสีทองหนึ่ง turn ครับ และก็จะ buff พลังโจมตีให้กับสายกระดาษจดสองเท่าหนึ่ง turn ครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดเอ้ยเป็นลูกแก้วตัวละครที่อยู่กับติดกับโรบินจังเนี่ยเป็นลูกแก้วเนื้อนะครับ ก็ถือว่าดีมากขึ้นครับ ดีมากขึ้นตรงที่ว่ามีการ buff โจมตีให้ด้วยอ่า อ่ะสองเท่าครับสองเท่าแล้วก็สอง turn นะครับ buff พลังโจมตีสองเท่าและก็สอง turn เลย ให้กับสายกระดาษจดครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วตัวละครที่อยู่กับติดโรบินจังเนี่ยเป็นลูกแก้วเนื้อโดยไม่มีเงื่อนไขครับ ซึ่งถ้าเป็นร่างหกดาวธรรมดาครับ จะมีเงื่อนไขตรงที่ว่ากัปตันต้องเป็นสายกระดาษจดครับ ถึงจะเปลี่ยนลูกแก้วให้ แต่เมื่อเป็นร่างหกดาวบวกครับ ไม่ต้องมีเงื่อนไขตรงที่ว่ากัปตันต้องเป็นสายกระดาษจดครับ และก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการ buff พลังโจมตีครับสองเท่าสอง turn ถือว่าเยอะนะครับสองเท่าเนี่ยแถมสอง turn ด้วย มันดีตรงที่ว่าตั้งสอง turn ครับ และก็สองเท่าก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครครับที่ถ้าหากขึ้นร่างหกดาวบวกแล้ว จะเก่งกาจขึ้นมากๆเลยนะครับ จะเก่งกว่าร่างหกดาวค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วน skill ติดตัวก็มีอะไรมั่งเอ่ย ก็มีเพิ่มอาเลือดกับเพิ่มพลังโจมตีของสายกระดาษจด ห้าสิบ แล้วก็ทำให้ลูกแก้วเนื้อ ลูกแก้ว ที เอ็น ดี ลูกแก้วสีม่วงครับ เป็นลูกแก้วตรงสีของสายกระดาษจดนะครับ ผมอาคิดว่า skill ติดตัวตรงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะลูกแก้วเนื้อ ที เอ็น ดี และก็ลูกแก้วสีม่วง จะกลายเป็นลูกแก้วตรงสีของสายกระดาษจดเลยนะ ดีมากๆครับ ส่วนตัวละครครับที่สามารถ buff เกราะสีทองได้นั้นมาดูกันเลยครับ นี่ครับตัวละครที่สามารถ buff เกราะสีทองได้มีประมาณเท่านี้นะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากๆครับ และก็บางตัวครับ จะ buff เกราะสีทอง และก็กัน damage จากสีนู้นสีนี้ เฉพาะสีครับ อย่างเช่น อ่าเจ้าโคบี้คุงครับ โคบี้คุงครับ buff เกราะสีทองครับอ่ากัน damage จากสีฟ้าจากสีเขียวครับหนึ่ง turn นะครับ หมายความว่าถ้าเอาสีแดงตีก็ยังตีเข้าปกติครับ แต่สีฟ้ากับสีเขียวจะตีไม่เข้าครับ ซึ่งเป็นเกราะสีทองที่กัน damage เฉพาะสีครับ แต่ของโรบินจังครับไม่ใช่ครับ โรบินจังเป็นเกราะสีทองที่กัน damage ของทุกตัวครับ ไม่ว่าตัวนั้นจะสีอะไรทำอะไรได้มันกันหมดเลยครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ buff ดีมากๆครับ buff เกราะสีทอง และตัวละครครับที่สามารถ buff เกราะสีทองได้ มีค่อนข้างน้อยครับ และก็ส่วนมากก็เป็นตัวละครอากาชาทั้งหมดเลยนะครับ คือตัวอาพวก buff เกราะสีทองเนี่ยมันก็ได้ใช้งานอยู่นะครับเผื่อแบบว่าคุณเจอ damage แรงๆ คุณต้องกัน damage ทำยังไงล่ะ เกราะสีทองครับช่วยคุณได้ครับ เพราะเกราะสีทองนั้นจะกัน damage ทุกอย่างครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage จากไม้ตาย damage จากการโจมตีครับ มันกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็น buff เกราะที่ดีมากๆครับ และส่วนการจัดทีมของโรบินจังหรือการเล่นของโรบินจังครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เพราะโรบินจังเป็นกัปตันของสายกระดาษจด ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยสายกระดาษจดที่เป็นกัปตันดีๆนะก็มีค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะครับ เรามาดูกัน สายกระดาษจด ซึ่งสายกระดาษจดที่เห็นว่าดีกว่าโรบินจังนะ ก็คือไอ้เจ้านี่ครับ อาซาโบแอนโคล่าครับ ซึ่งมันดีกว่า แต่โรบินจังก็เล่นเป็นฐานะลูกเรือก็ได้ครับ โรบินจังจะเป็นกัปตันก็ได้ หรือลูกเรือก็ได้ครับ ซึ่งโรบินจังครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้ถึง สามจุดเจ็ดห้า เท่า แต่ก็ไม่ใช่ damage ที่อามากที่สุดครับ เพราะตัวละครอื่นๆอาจจะเพิ่มให้ถึง สี่ เท่า อย่างเช่นเจ้าซาโบกับโคล่าก็เพิ่มให้มากกว่า สี่ เท่าอะไรแบบนี้ แต่โรบินจังครับ ถ้าไม่เอาเป็นกัปตันครับ ก็เป็นลูกเรือก็ได้ครับ เอาไปช่วย support ในการ buff เกราะในการ buff โจมตีก็ได้ครับ จะเล่นเป็นกัปตันหรือเล่นเป็นลูกเรือก็ได้ครับ ก็พอขึ้นร่างหกดาวบวกปุ๊บ คุณสามารถเล่นโรบินจังเนี่ยได้หลายทีมได้หลายด่านมากขึ้นนะครับ เพราะโรบินจังเมื่อขึ้นหกดาวบวกครับ ก็จะมีทั้ง buff เกราะและก็ buff โจมตีด้วย ซึ่งต่างจากร่างหกดาวธรรมดาครับร่างหกดาวธรรมดานั้นจะมีแค่ buff เกราะ ซึ่งน้อยครั้งครับ น้อยครั้งมากๆครับ ที่จะเอามา buff เกราะ อาจจะมีอาด่านบางด่านครับ ที่มันต้องใช้โรบินจังจริงๆ ในการ buff เกราะสีทองก็มีครับ แต่เมื่อขึ้นร่างหกดาวบวกครับ มีการเพิ่มเติมคือการ buff โจมตีเข้ามา คุณอาจจะเอาโรบินจังครับ ลงไปเล่นในฐานะตัวละครที่สามารถ buff โจมตีให้กับสายกระดาษจดก็ได้ครับทำให้โรบินจังร่างหกดาวบวกครับ ค่อนข้างจะมีงานมากขึ้น มีด่านที่ต้องใช้งานมันมากขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนการจัดทีมครับ ผมแนะนำแล้วกันนะว่าทีมที่มี buff โจมตีควรจะมีอะไรต่อ ควรจะมี buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับตัวละครที่สามารถ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับสายกระดาษจดได้ หาใส่ทีมไปซะ อย่างเช่น ลิลี่สีเขียวก็ได้ นามิก็ได้ อื่นๆอีกมากมายครับ ก็ได้นะครับ ก็ควรจะมี buff โจมตีของโรบินจัง และก็ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ และก็ตัวละครอื่นๆ ก็แล้วแต่ด่านครับว่าด่านนั้นคุณเจอกับอะไร คุณเจอช็อต คุณเจอใบก็ใส่ตามด่านไปครับ ผมจะจัดแบบลูกๆแล้วกันนะ แล้วก็เอาไปลงให้ดูกันครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูท่าโจมตีนะครับ แล้วก็ skill ไม้ตายครับ ก็เดี๋ยวยืดเทิร์นกันไปก่อนเนาะ ซึ่งอาดูจากรูปร่างต่อนะครับ ก็โรบินจังก็เป็นตัวละครที่อืมค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์อ่าในการเคลื่อนที่ของหกดาว ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ก็เป็นการเรียกมือโผล่ขึ้นมาก็ดูสวยงามดีนะ เป็นการเรียกมือโผล่ขึ้นมาชู สวยดีนะครับ โอเค มาดูท่าโจมตีกันเลยครับ เป็นการเรียกมือยักษ์ครับออกมาตบนะครับ ก็ค่อนข้างจะเออ ผมชอบนะ <laughs> มือของโรบินจังเนี่ยคือแบบว่า อ่าเป็นการเรียกมือเล็กๆรวมกันเป็นมือใหญ่ คืออาจารย์โอดะแกก็คิดได้เนาะจากที่ว่ามือเล็กๆครับ แล้วก็ <laughs> รวมกันเป็นมือขนาดใหญ่ก็คิดได้เนาะของอาจารย์เนี่ย สวยงามดีครับ โอเค เรามายืดเธอกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกดใช้ท่าไม้ตายให้ดูครับ มากด skill ไม้ตายกันเลยครับ นี่ครับ buff เกราะสีทองหนึ่ง turn ครับ แล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับสาย อากระดาษจดครับสองเท่าสอง turn นะครับ skill ไม้ตายของโรบินจังผมว่าค่อนข้างจะดูสวยงามดีนะ เป็นการเรียกมือยักษ์ แล้วก็หยิบดอกทานตะวันขึ้นมาเป็นดอกยักษ์นะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องเลยในภาคของเดโรซาครับ สวยงามครับ เป็นช่อดอกไม้ขนาดยักษ์นะครับ โอเค มาดูกันเลยครับว่า damage จะเข้าผมเท่าไหร่ นี่คือ buff เกราะสีทองแล้วนะ นี่ครับศัตรูตีเข้าทีละศูนย์ครับ หมายความว่าเกราะสีทองเป็นผลครับ เกราะสีทองทำให้ศัตรูทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนตีเข้าศูนย์นะครับ เกราะของโรบินจังนะ ทุกตัวตีแล้วเข้าศูนย์นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ รีวิวของโรบินจังก็เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีครับ ได้ดีมากขึ้นเลย เมื่อขึ้นร่างหกดาวบวกครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ